ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ rune ไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของน้อง Errol หรือว่าฮีโร่ชายโสดใน patch ปัจจุบันนี้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยผมขออะไรนิดนึงนะครับทุกคนใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดด้วยกันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานเลยไปกดด้วยกันอีกเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับทุกคนเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดด้วยกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับโอเค อย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับ ก็คือในส่วนของไอเทม Errol หรือว่าฮีโร่ชายโสดแขนโตโตตัวนี้นะว่า patch นี้เนี่ยออกเป็นไอเทมเซตไหนออกเป็นไอเทมอะไรบ้างนะครับ อะไรไปบ้างเลยอะไรได้บ้าง แม่งลิ้นพันกันหมดแล้ว โอเคอ่ะต่อมานะครับทุกคนเราจะมาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับ ในส่วนของไอเทมเนี่ยถ้าเราดูตามในงานแข่งเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเขาจะเล่นทั้งขวานแล้วก็ดาบฟาร์ม Soul Reaver เลยนะครับซึ่งข้อแตกต่างกันเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าถ้าเกมไหนที่นักแข่งเล่น Soul Reaver เนี่ยเขาจะเน้นแบบไล่ฆ่าแบบตีปบปับปบปับตายนะครับมันจะเป็นสาย damage ที่รุนแรงมากๆนะครับต่อมาถ้าเป็นสายขวานมันก็จะเป็นแนวแบบยืนค้ำให้เพื่อนยืนรับ damage ยืนตีโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วก็จะตายยากกว่านั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสายที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำ2สายเลยละกันแต่ว่าสายที่เล่นวันนี้ผมเล่นเป็นสายขวานนะครับเน้นเป็นมี damage บ้างนะครับแล้วก็มีเลือดบ้างนะครับเป็นแนวแบบสายสมดุลนะครับซึ่งถ้าเราเปิดมาเนี่ยผมจะเปิดมาด้วยดูลิฟเขาเรียกว่าอะไรว่ากรูคิปเปอร์นะครับขวานฟาร์มกลางแล้วก็เป็นในส่วนของรองเท้ากันซีซีนะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยถ้าเราอยากขึ้นเป็น damage เนี่ยเราก็อาจจะขึ้นเป็น Spear Longinus นะครับหรือว่าขึ้นเป็นตัดเลือดได้นะครับตาม damage หรือว่าตามสถานการณ์ที่เราอยากออกนะครับหรือว่าถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่อยากขึ้นเป็นอันนั้นนะเราอยากแค่แบบมีเลือดก่อนในตอนต้นเกมเนี่ยก็ขึ้นแบบนี้ครับขวานฟาร์มกลางนะครับรองเท้ากันซีซีแล้วขวานฟาร์มใหญ่ให้เราเนี่ยมีเลือดซึ่งเวลาผมเล่นอ่ะผมจะออกแบบนี้นะครับก็คือขวานเล็กขวานเล็กรองเท้าแล้วขวานใหญ่นะครับต่อมาเนี่ย ก็ต้องดูต่อว่าเราเนี่ยนะครับจะออกเขาเรียกว่าจะออกไอเทมเป็นแนวไหนนะครับถ้าเราเจอตัวละครที่ดูดเลือดหนักๆใน meta นี้เนี่ยเป็น meta ของการดูดเลือดโคตรพ่อโคตรแม่ของความดูดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครของลิปโป้ไอรินะครับตาชัยอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าทาชินั่นแหละตัวละครพวกนี้เนี่ยดูดเลือดหนักมากๆนะครับเพราะงั้นถ้าเราเจอศัตรูที่ดูดเลือดหนักขนาดนั้นน่ะผมแนะนำว่าให้ออก Curse of Death และมองข้าม Spear Longinus ไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าศัตรูดูดเลือดน้อยนะครับผมก็แนะนำว่าไม่ต้องออกหรอกตัดเลือดนะให้เป็นหน้าที่ของ mage แล้วเราก็มาขึ้นเป็น Spear Longinus นะครับเพราะ spear เนี่ยมันช่วยลดเกราะนะครับลดเกราะเพิ่ม damage ลด cooldown บวกพลังชีวิตมันดูคุ้มกว่าแต่ว่าถ้าเรามาดูจริงๆนะครับมาดูฮีโร่นะครับนี่ Assassin เปิดมาปุ๊บตัวละคร Assassin ตัวไหนบ้างที่ดูดเลือดไม่เก่ง หนึ่งเลยเซฟิตดูดเก่งบัตเตอร์ไฟดูดเก่งไอ้ด้วงมันก็ยังดูดได้เลียวมะดูดได้อะ คิวเลนมีรีเลือดถูกไหมฉีก็มีรีเลือดมีดูดเลือดนะครับไอริดูดเลือดวอลขาดเลือดเด้งนะครับคีล่ามันก็ยังเด้งเลือดได้เลยนะครับมันมีน้อยมากตัวละครที่แบบมันไม่ค่อยดูดเลือดอ่ะเพราะงั้นอยากให้ดูดีๆว่าเกมนั้นอ่ะเราจะออกอะไรดีก็ให้เลือกนะครับถ้าแบบเจอลิโป้เจอเซเนเทียเจออะไรเงี้ยตัดเลือดไปเลยนะครับเกมนี้ผมก็รู้สึกว่าผมเจอตัวดูดเลือดเยอะมากนะเวลงเวเลสอะไรเงี้ยก็เลยออกเป็นตัดเลือดในชิ้นที่3นะครับจะทำให้เราเนี่ยยืนสู้ไอ้ตัวละครจังไรพวกนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ข้ามไปก่อนในส่วนของโอมิอาร์มนะครับซึ่งปกติถ้าเราจะเล่นเป็นสายขวานแล้วก็ damage ล้วนๆเนี่ยต่อมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นโอมิอาร์มนะครับชิ้นนี้ก็เพิ่ม damage ให้เราแล้วก็หลังจากใช้ skill เราโจมตีเร็วขึ้นโจมตีแรงขึ้นแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับผมเปลี่ยนแนวนิดนึงไปดู top เซิร์ฟมาเห็นเขาใช้ Frost Cape กันเยอะไอเราก็เลยลอง Frost Cape บ้างข้อดีของ Frost Cape ที่ต่างจากโอมิอาร์มเลยคือ Frost Cape เนี่ยมันอาจจะ damage ไม่เท่าหรอกครับมันมีเลือดมากขึ้นมีเกราะมากขึ้นนะครับที่สำคัญคือเวลาโจมตีครับผมมันมี Frost Power นะครับหลังจากใช้ skill หรือพุ่ง skill 1 skill 2หรือ ulti ไปก็ตามเนี่ยมันโจมตีปุ๊บนะครับมันจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรู 30% และสร้างความเสียหายกายภาพ 150 บวกเลเวลที่อัพ 20 ต่อเลเวลนะครับ cooldown 3 วิก็เอาไว้ไล่ล่าแหละตี buff แดงตี Frost Cape โบ๊ะบะโบ๊ะบะให้เขาเจ็บให้เขาเจ็บประมาณนี้นะครับก็เป็นสายที่ผมมองว่าค่อนข้างจะสมดุลทำให้ตัวละครเออโรเนี่ยถึกขึ้นไปอีกนะครับตายยากขึ้นไปอีกประมาณนี้นะครับก็ลองดูได้สำหรับคนที่แบบอยากจะ slow ศัตรูนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยผมแนะนำว่าให้ขึ้นมาในส่วนเฟรทูสนะครับในการเร่ง damage แล้วก็แบบตบโบ๊ะบะโบ๊ะบะแรงขึ้นเลยประมาณนี้นะครับจะได้แบบปิดศัตรูได้นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็อาจจะเป็นเกาะเกิดนะครับหรือว่าเป็นทรอยก็ได้ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยไม่อยากติ่มว่ะแบบไม่อยากแบบต้องตายก่อนแล้วมาเกิดอะไรเงี้ยนะครับเอาแบบยืนทั้งวันไปเลยอาจจะเป็นทรอยถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวดูดเลือดหนักๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นล็อกชิลนะครับถ้าอีกทีมมันไม่ได้ damage เวทแรงอะไรขนาดนั้นกายภาพแรงกว่าแต่ว่าล็อกชิลก็ต้องดูด้วยว่าเกมนั้นนะเราเจอพวกไฮอาเตะไอรีหรือเปล่าถ้าเจอก็อย่าออกนะครับเปล่าประโยชน์เปล่าๆนะครับเพราะว่ามันตีทะลุเกาะอยู่แล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของไอเทมเซตเอโรนะครับยืนป่าในสายของค่อนข้างจะสมดุลไปทางสมดุลมากกว่าทาง damage นะครับแต่ถ้าเราอยากเล่นเป็นสาย damage นะครับผมก็แนะนำได้ง่ายๆสาย damage ก็จริงๆก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนมาเนี่ยแค่นี้เองนะครับสาย damage เปลี่ยนมาแค่นี้เลยนะครับข้างหน้าก็อาจจะเป็น Spear of Longinus ก็ได้นะครับประมาณนี้ Spear of Longinus Oni Arm นะครับดาบแดงแล้วชิ้นสุดท้ายอาจจะออกมาเป็นตัดเลือดถ้าเจอพวกดูดเลือดนะหรือว่าตามขั้นแบบนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยเอาแรงๆแบบนี้เลยก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเซตแบบไหนแต่ว่าเซตเนี้ยเราจะบางมากนะครับโดนตบเปาะแปะเปาะแปะเราก็อาจจะร่วงอาจจะตายได้นะครับก็ลองไปเลือกลองไปหากันดูนะว่าตัวเองเนี่ยชอบสายไหนนะครับเห็นไหมเออโรส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นแนวนี้เนาะแต่ว่าผมย้ำก่อนว่าถ้าเจอตัวดูดเลือดเนี่ย ดูดเลือดหนักๆเนี่ย Spear of Longinus ตัดทิ้งไปก็ดีครับเพราะว่าบางทีอ่ะ มันยืนยื้อกับเขาแล้วมันยื้อไม่ไหวเว้ยเพราะเออโรมันก็เป็นตัวสมดุลมันไม่ได้แบบ damage บ้มเดียวตายขนาดนั้นนะครับผมอยากให้เป็นแบบแนวแบบยืนรับยืนถึกอะไรแบบนี้มากกว่านะครับประมาณนี้ในส่วนของเซตไอเทมเอโรนะครับต่อมาในส่วนของ rune ผมก็ว่า rune เอโรง่ายสุดๆไปเลยนะครับกดเลือกที่ rune นะครับเลือกที่เซตแนะนำ เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมเลือกอันนี้เลยครับความเร็วในการโจมตีจบนะครับส่วน rune อันนี้คืออะไรนะครับ Spirit Dragon Claw นะครับแค่นี้เน้นตีเร็วมีโอกาสติดคีนิดนึงก็ดีนะครับแล้วก็เจาะเกราะแค่นั้นเลยสำหรับผมผมเล่น rune นี้แล้วผมรู้สึกว่าก็เล่นง่ายนะ80 ดาว 90 ดาวมันก็ไต่ได้มันไม่ค่อยยากครับสำหรับตัวละครของ Errol เป็นตัวละครที่งานแข่งหยิบไปเล่นอยู่แล้วก็การันตีได้ส่วนหนึ่งว่ามันโหดนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้อ่ะต่อมาครับผมพลังแฝงจริงๆมีอยู่2เซตจริงๆมันคล้ายๆกับเวเลสอะที่ผมเพิ่งทำคลิปไปอะนะครับพลังแฝงก็เป็นเซตคล้ายๆเวเลสเลยเนาะก็สกิลหนึ่งอาจจะต่างกันนิดนึงเวเลสมันจะเป็น Devourer แต่อันเนี้ย Errol มันจะเป็นในส่วนของ Shadow Blade นะครับเพราะ Errol มีสกิลพุ่งนะครับพุ่งสกิล1นะครับตี passive ครบ2ครั้งครั้งที่3มันพุ่งเข้าไปหานะครับเปิด ulti กระโดดพุ่งเข้าไปหาเขาอีกอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้ Shadow Blade จะได้ damage มากกว่านะครับ หรือว่าใครจะเล่น Errol เป็นสายแท้งสายถึกยืนรับ damage แล้วก็ฆ่าเขาแล้วได้เลือดเด้งกลับมาเนี่ยก็ Devourer ก็ได้แต่สำหรับผมผมมองว่า Shadow Blade จะดีกว่านะครับต่อมาก็จะเป็น Deadly Claw ในการเร่ง damage เอาให้แบบตีลงตีแรงขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าแบบไม่อยากตีแรงอยากจะแบบวิ่งเข้า fight ออก fight แบบชิวๆก็ Bone Cutter แต่สำหรับผมผมมองว่า Errol มีสกิลต้าน CC สกิล1ก็ต้านสกิล2ก็ต้าน ulti แม่งก็ต้านจะต้านไปไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะงั้นเอามาเป็น damage ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ Deadly Claw สุดท้ายครับผม Desperate Duel อย่างที่ทุกคนรู้กันตีครบ10 stack เมื่อไหร่เราจะได้เจาะเกราะ 15% เลือดเด้ง 10% นะครับวิ่งเร็วขึ้นอีก 20 หน่วยนะครับก็เอาไว้ไล่ล่าไล่กระทืบเขาก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับอันนี้ก็ผมมองว่าเป็นพลังแฝงที่เหมือนจะเกือบดีที่สุดของเอรันดอร์เลยล่ะ Errol นะครับต่อมาข้างล่างก็เอามาเป็น heal ก็ได้แข็งก็ได้แล้วแต่เราชอบนะครับแล้วก็สุดท้ายในส่วน Gunslinger เอามาการเร่ง damage นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะในส่วนของพลังแฝงเซตแรกของ Errol นะครับอุ้ยโหไม่มีใครเล่นเซตนี้เลยเหรอผมเห็นในงานแข่งเล่นอยู่อ่ะต่อมาผมเปลี่ยนให้นะครับ ผมเปลี่ยนให้พลังแฝงอันต่อไปนะครับของ Errol เนาะก็จะเป็นในส่วนของเกราะระเบิดนะครับเกราะระเบิดข้อดีเลยก็คือมันจะรีเลือดให้ Errol ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับ Errol ที่เล่นเป็นสายขวานอะไรเงี้ยมันก็จะถึกมากขึ้นก็จะตายยากขึ้นแล้วก็รับ damage ได้นานขึ้นแต่ข้อเสียเลยคืออย่างที่เห็นว่ามันเป็นสายที่แบบเพิ่มเลือดถึกนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยนะครับมันอาจจะไม่ได้แรงเท่าสาย Desperate Duel นะครับส่วนใหญ่ก็เลยไม่มีคนเล่นแล้วเนาะแปลกเหมือนกันไม่มีคนเล่นแล้วนะครับ Errol สายไอ้ดีไม่มีคนเล่นแล้วแต่ผมมองว่ามันก็ดีนะมันก็ดีนะสายนี้ข้างล่างเนี่ยก็เอามาเป็นเร่ง damage แบบนี้ก็ได้นะครับหรือเมื่อกี้เราเลื่อนไปเจอเนาะ เมื่อกี้เราเลื่อนไปเจออันนี้ก็ใช้อันนี้ก็ได้ครับผมเป็นแนวแบบยืนรับยืนถึกควายไปเลยก็ได้นะครับสำหรับสายนี้ก็เน้น damage ไม่ทำยืนสรนังกัจฉามิเฉยๆมันไปออกบทสวดได้ไงวะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของพลังแฝงนะครับก็ใช้เป็นเกราะระเบิดนะครับหรือว่าใช้เป็น Desperate Duel ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยว่าเราเนี่ยอยากจะเซตแบบไหนอยากจะเล่นแบบไหนก็ลองไปเล่นดูนะครับก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนในส่วนของรุ่นไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมการแจะอะไรต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม แล้วก็การทำ combo ของน้อง Errol หรือว่าฮีโร่ชายโสดใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับอย่างแรกที่เราควรรู้เลยครับทุกคนเกี่ยวกับฮีโร่ตัวนี้นะผมต้องบอกก่อนว่าตัวละครของ Errol เนี่ยนะครับเป็น fighter ที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากๆนะครับเป็นป่าที่ในงาน Pro League คนหยิบไปเล่นกันเยอะมากๆนะครับว่าตัวละครของมันเนี่ยนะครับสามารถรับ damage ได้ทำ damage ได้มี stun มี slow มีดูดเลือดมีอมตะนะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างที่ตัวละครตัวดีๆควรจะมีมันมีครบนะครับมาดูวิธีการฟาร์มง่ายๆของมันกันบ้างนะครับการฟาร์มเนี่ยก็แนะนำเหมือนเดิมเนาะเอา skill 2มานำนะครับ stat ของ Errol เนี่ยแนะนำง่ายๆว่า passive ของมันอ่ะคือการเก็บ stack นะครับเวลาตีเก็บ stack เนี่ยแต่ละ stack เนี่ยนะครับพอเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาเนี่ยมันจะได้รับแต่ละ stack เนี่ยบวกความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็บวกความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยแต่ละ stack เลยก็ถ้าเก็บ stack ครบเนี่ยก็จะตีเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะดูดเลือดมากขึ้นด้วยแต่การดูดเลือดของ Errol ผมต้องบอกก่อนว่ามันจะดูดแค่กับคนแรงนะครับดูด creep ก็ดูดแต่ว่ามันจะดูด creep แค่ลบไป 75% เอาง่ายๆมันจะดูดแค่ 25% ของการดูดจากฮีโร่นะครับเนี่ยเวลาเล่น Errol ก็เห็น fight ก็วิ่งเข้าไปบวกเลยครับตัวมันบ้าบวกอยู่แล้วตัวนี้เก่งทั้งต้นเกมกลางเกม late game เลยนะในสายตาของผมนะครับต้นเกมกลางเกมบวกได้มี damage tank ได้ late game เป็น tank ก็ได้ damage อาจจะมีนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็พอมีอะนะครับใช้ได้เลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมชอบนะเนี่ยเห็นปะพุ่งตบปุ๊บปะปุ๊บปะผมคิดว่าหลายคนคงรู้ skill คร่าวๆของ Errol อยู่แล้วนะ skill 2ก็ถ้าเรา stack เต็มเวลาเราตีเนี่ยมันก็ดาบเราก็จะแข็งเนี่ยเราก็จะฟาดเห็นไหมมันก็จะดูดแรงขึ้นนะครับแต่ถ้า stack ไม่เต็มมันก็จะเป็นดาบง่อยๆนะครับเวลาทุบก็จะไม่ติด stun ติดแค่ slow ประมาณนี้นะครับ skill 1 skill 2ดูดเลือดตีปกติ passive ดูดเลือดนะครับ ulti เป็นอันเดียวที่ไม่ดูดเลือดแค่นั้นแหละเอาคร่าวๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้ก็หลังจากฟาร์ม3กองแท็กกลางเสร็จถ้าไม่มีอะไรบวกเนี่ยผมก็จะมาฟาร์มอีกตัวนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมี fight เราก็เลยไปบวกแล้วก็เห็นความแข็งแกร่งของ Errol นะว่ามันถึกแค่ไหนนะครับยืนถึกทนรถชนไม่ตายจริงสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเผื่อคนสงสัยอาจจะไม่เคยเล่น Errol นะครับจะสังเกตว่า Errol เนี่ยมี stack แดงๆเห็นป่ะบนหัว stack แดงๆแบบใต้หลอดเลือดของมันอ่ะก็คือ passive อีกอันหนึ่งนะครับหลังจากที่เราใช้ skill 2ไปหรือว่าตีครบ3ครั้งไปเมื่อไหร่เนี่ยมันจะ stack ตรงนี้เต็ม stack นี้เต็มเนี่ยมันจะเป็นการทำให้การโจมตีครั้งต่อไปของ Errol เนี่ยแรงขึ้นมานะครับใช้ว่าแรงขึ้นมานิดนึงนะครับเห็นไหมแรงขึ้นมาสมมติตีปกติเนี่ยตีปกติเราจะตี100ใช่ป่ะพอ stack เต็มปุ๊บมันจะตี150เอาง่ายๆคือมันจะบวกความแรงมา 150% จากการโจมตีปกติ 100% ประมาณนี้แหละครับก็เนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับการเล่น Errol ก็อาจจะใช้ skill 1พุ่งเข้าไปนะครับ skill 1เป็น skill พุ่งเวลาพุ่งเนี่ยเราจะไม่โดน stun ไม่โดน slow นะครับถ้าเราพุ่งไปแต่ก็ยังโดน damage อยู่นะอันนี้หลายคนเข้าใจผิดเฮ้ยพี่พุ่งทำไมผมโดนตีวะคือมันยังเจ็บอยู่ มันยังเจ็บอยู่แค่มันตัวทองจังหวะพุ่งประมาณนั้นนะครับเอ้ยหรือบางทีไม่เจ็บวะแต่ผมก็เคยเจ็บนะน่าจะเจ็บอยู่แหละตามที่เขาเขียนแนะนำเขาเขียนมาว่ามันจะกันสถานะนะครับไม่ได้บอกว่ามันจะไม่โดน damage นะครับประมาณนี้ก็น่าจะโดนอยู่แหละโดนอยู่นิดนึงแหละ skill 1พุ่งเข้าไปนะครับถ้าโดนศัตรูเนี่ยนะครับมันจะลด cooldown ให้ skill 1ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ skill 1ถ้าพุ่งโดนศัตรูจะดูดเลือดศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะไปโผล่ข้างหลังศัตรูและ slow ศัตรูถ้าโดนนะถ้าโดนแล้วเราก็จะได้ตบโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วผมรู้สึกว่า มันจะมี mini stun นิดนึงด้วยสำหรับ skill หนึ่งไม่รู้คิดไปเองป่ะนะหรือว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของการแบบแค่พุ่งไปเสียบตูดเขาเฉยๆอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ skill หนึ่ง passive นะครับ skill 2ก็อย่างที่เห็นแหละตีให้เก็บ stack ให้ครบแล้วก็ฟาดหน้าโบ้มเข้าไปหนึ่งทีนะครับก็เป็นอะไรที่แรงนะคือถ้าเรา stack ไม่เต็มอ่ะเราจะตีได้ประมาณแบบ 100% แต่ถ้า stack เต็มแล้วเราฟาดหน้าเข้าไปอ่ะมันจะตีแรงประมาณ 150% แล้วก็ดูดเลือดแรงขึ้นนะครับมี stun ด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับ Errol ก็เนี่ยฟาร์มไปเรื่อยเห็นไหมเราใช้ skill 2โดน creep โดน buff แดงเนี่ยเราก็เด้งเลือดนะ69นะครับน้อยๆน่ารักน่ารักนะครับแต่เนี่ยเวลาเราดาบโตปุ๊บเราฟาด buff แดงอีกทีเราจะได้เลือดคืนมา86เห็นว่ามันจะมากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Errol เนี่ยตี creep มันเลือดเด้งนะแต่ว่าต้นเกมอะ damage มันน้อยนะครับคือมันตีดูดเลือดแค่ 25% ของการดูดเลือด 6% ของไอ้ passive ของมันนะก็เท่ากับว่าดูดน้อยมากๆนะ <laughs> จริงๆคือดูดน้อยมากๆนะครับดูดแค่ 25% ของการดูดทั้งหมดถ้าไม่ใช่ฮีโร่นะครับเพราะงั้นอย่าแปลกใจว่าแบบเฮ้ยพี่มันดูดเลือดจริงปะเนี่ยมันดูดจริงครับแต่ว่าต้นเกมดูสภาพแล้วด้วยครับ <laughs> ดูสภาพแล้วด้วยไม่มีอะไรเลยก็ฟาร์มไปก่อน แล้วก็เกมนี้อย่างที่ผมแนะนำไปข้างหน้านะว่าถ้าเกมไหนเราไม่เจอตัวดูดเลือดเนี่ยเราก็ไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้นะครับมันไร้ประโยชน์นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมีทั้งไอริเนาะใช่ไหมไอริแล้วก็มีเทนนะครับเทนก็รีเลือดได้นะครับแล้วจริงๆเราไม่สนใจเทนหรอกเราสนใจนี่เราสนใจน้องเวเลสนะครับเวเลสมันก็ดูดเลือดได้เพราะงั้นก็ต้องออกตัดเลือดมาในชิ้นที่3เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยพอไปกลางเกมหรือว่ามีของ3ชิ้นกันเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าลำบากนะครับเจอตัวตัดเลือดเยอะๆเนี่ย Errol เนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่าสู้ได้เกือบทุกตัวเอามายืนแบบยืนค้ำๆอ่ะอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดเลยหรอกแต่ว่าก็ตายยากอ่ะนะครับตายยากมี damage ถึกนะครับเวลาเปิด skill 2ก็ต้านสถานะ skill 1ก็ต้านสถานะ ulti นี่อย่าใช้คำว่าต้านสถานะเลยครับใช้คำว่าเป็นอมตะแล้วกระโดดกระดึบกระดึบไปเลยดีกว่านะครับนี่เป็นไงสับหน้าไปหนึ่งทีเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเอาง่ายตี stack เต็มแล้วก็ยืนตบโบ๊ะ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 ไปเรื่อยๆครับแล้วก็เวลาใกล้ตายก็เปิด ulti หนี ulti เนี่ยมีไว้สำหรับหนีหรือเข้าแค่นั้นแหละสำหรับผมนะ เนี่ย คือถ้าเรากระโดดเข้าไปอะนะครับเราอยากหนีเราก็เปิด ulti หนีนะครับจังหวะเข้า fight อะผมแนะนำว่าบางทีถ้าแบบไม่ได้จวนตัวจริงๆอะใช้ skill หนึ่งแล้วกระโดดเข้าไปฟันหน้าโง่เลยนะครับเพราะตัวละครเรารับตีนได้แล้วก็เข้าไปเลยนะครับแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยโอ้โหมันใช้ skill ไปหมดแล้วอะอาจจะต้องต่อ combo ด้วยการใช้ skill หนึ่งแล้วเปิด ulti ตามไปก็ได้นะครับถ้าเรา ulti โดนศัตรูเนี่ยรู้สึกว่าจะ slow ศัตรูลงด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็จังหวะที่ slow เนี่ยจังหวะที่เรา ulti แล้วก็กระโดดไปแล้วมันจะเป็นวงใช่ป่ะเราอมตะมันจะโดนศัตรูปุ๊บเนี่ยมันจะลดเกราะศัตรูด้วยนะครับต่อวินาทีเลยยิ่งเราใช้ skill หนึ่งแบบกึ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 บแจ๊ะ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 ศัตรูไปเรื่อยเนี่ยศัตรูก็จะโดนลดเกราะเยอะไปเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นก็พยายามใช้ skill ulti ให้โดนศัตรูนะครับทั้ง slow แล้วก็ทั้งลดเกราะเวลาไล่ฆ่าเนี่ยมันจะได้ไล่ฆ่าง่ายแล้วก็เวลา ulti โดนศัตรูอย่างที่เห็นนะว่าเราเนี่ยจะสามารถเขาใช้ว่าอะไร เราสามารถที่จะ เก็บ stack ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะก็ฟาดหน้าไปครับ1,000ถามว่าแรงไหมก็ไม่ได้แรงนะสำหรับผมก็แบบกำลังน่ารักน่ารักอะนะครับ damage น่ารักตะมุตะมินะฮะ ยืนตบไปฟาดตุ้มเนี่ยเห็นไหม damage 2,000 กับ creep เนี่ยยืนตบเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะไปเรื่อยๆนะครับตัวเราก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะ แหมยืนตีเห็นไหมมันเอาไม่ลงเว้ยทุกคนแบบไม่มีใครเอาลงอะแข็งแกร่งดุดันถึกทนนะ ประมาณนี้นะครับเป็นตัวละครที่อึดมากนะครับอึดมากตัวนี้ ตีไปแป๊ะเนี่ยเห็นไหมคือถ้าไอ้ดาบขวานเราไม่แข็งอ่ะมันก็จะเป็นตีโง่ๆไว้ทุกคนแบบโง่จริงๆนะครับมันจะแบบ slow มันจะเปลี่ยนจากการ stun เป็น slow ซึ่ง slow เนี่ย slow 30% เป็นเวลา2วินะครับ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีกว่าไม่ติดสถานะอะไรเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเท่าแบบดาบ stun ของเราอะนะ เพราะดาบ stun เราคือจริงๆมันเรียกว่าดาบขวานผมก็ไม่รู้เลยว่าคืออะไร ในที่คำแปลมันแปลว่าขวานเอาขวานปักแต่ผมดูไงก็ดาบปะวะ <laughs> ดูไงก็ดาบปะวะไอ้ skill Errol เนี่ยมันเป็นขวานยังไงแต่มันก็มีรูปลักษณ์คล้ายๆขวานเอาเป็นว่าผมเรียกดาบขวานแล้วกันนะครับอ่ะฟาร์มไปเรื่อยไม่ต้องรีบอะไรเห็นไหมเป็นตัวละครที่มีเลือดมี damage นะครับมี stun เนาะมี slow มีอมตะนะครับมีดูดเลือดมีแม่งมีทุกอย่างจริงๆมีทุกอย่างก็เลยเราจะเห็นว่าในงานแข่งเนี่ยก็แทบจะไม่มีทีมไหนเลยนะที่แบบเวลาเล่นกันชนกันใน Pro League อะไรเงี้ยเขาจะไม่หยิบ Errol แทบที่จะไม่มีโอกาสเลยเนาะเราก็จะเห็นว่า Errol นี่แบบมาเฉิดฉายมาแบบเต็มไปหมดใน Pro League ก็ไม่ได้โดน nerf ด้วยผมก็คิดว่าตัวนี้น่าอยู่คู่งานแข่งไปยาวๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะแทบไม่โดน nerf นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยครับวันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของสายไอ้นี่ด้วย Frost Cape ด้วยเนาะเราก็จะ พุ่งไปตีแล้วก็จะมีเลือดเยอะขึ้นนะครับเราก็จะแทงมากขึ้นนะครับเนี่ยถึกทนสุดๆไปเลย ถึกทนสุดๆนะครับตายยากด้วยเห็นไหม เน้นรับเน้นแทงไปนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดตัวละครตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าไม่มีเพื่อนเราก็ฆ่ายากอยู่เหมือนกันเพราะมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบเข้าไปล้วงศัตรูอ่ะผมต้องบอกนี้มันเป็นตัวละครที่โอเคแหละกูฟาร์มได้กูบวกได้กูเดินได้ตะมุตะมิตะมุตะมิแต่สุดท้ายผมย้ำไว้ก่อนว่ามันต้องเล่นกับเพื่อนนะครับตัวละครตัวนี้มันถามว่ามันเก่งไหมมันรับ damage ได้ไหมมันทำได้แต่ว่าการปลิดชีพหรือว่าการทุบให้เขาตายไปเลยกับคามืออ่ะมันทำค่อนข้างจะยากนะครับ เนี่ย จังหวะ fight ไม่ต้องคิดอะไรครับกดตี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  skill ไหนมาก็กด skill นั้นครับกดโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะไปเรื่อยเห็นไหมฟาดไปดูดเลือดนะครับตัวละครตัวนี้ตัดเลือดถามว่ามันแพ้ไหมมันก็อ่อนแอลงแต่ก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นนะครับโดนตัดเลือดอ่อนลงจริงแต่ว่าก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ประมาณนี้เนี่ยเราฟาร์มไปเรื่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเลยเนี่ยตีป๊อปแปะเห็นไหมพอเริ่มกลางเกมละเริ่ม8นาทีละตัวละครของเราเวลาตีปกติเอ้ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าเราดูดเลือดขึ้นนะครับเราเริ่มมีเลือดแล้วจากการตีปกติเห็นไหมคือแต่ตอนต้นเกมอะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรนะครับมันไม่ค่อยดูดอยู่แล้วมันดูดไม่ขึ้นครับ ฟาร์มไปเรื่อยครับ เดินกระป้องกระแป้งกระป้องกระแป้งไป เราฟาดที 2,600 ถ้าถามว่าเยอะไหมผมมองว่าก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้แบบเวอร์เท่าตัวอื่นอะ เวลากด skill 1พุ่งเข้าไปนะครับมังกร stun อยู่เราก็ไม่โดน stun หรือจังหวะเมื่อกี้เนี่ย <coughs> ถ้ามังกร stun อยู่จริงๆเนี่ยผมสามารถกดได้ทั้ง skill 1หรือว่า skill 2ในการเขาเรียกว่าล้าง CC หรือว่าหลบ stun เลยนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าอยู่ในมือคนที่เล่นเป็นแล้วก็อยู่ในมือคนช่ำๆอ่ะมันจะโหดมากตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่า มันยืนนานนะครับมันยืนนานมันมีแบบ skill หลบ stun เต็มไปหมดเลยเห็นไหมมีทั้ง skill 1 skill 2จริง ulti ก็หลบ stun ได้นะถ้าคุณจะกระโดดนะครับแต่ว่า ulti มีข้อแม้นิดหนึ่งลืมบอกไปเลย ถ้าเปิด ulti แล้วมันจะมีระยะเวลาประมาณ 0.5 ถึง 1 วิที่ตัวของเราอ่ะยังโดนโจมตีอยู่นะครับพยายามจะเปิด ulti ก่อนจังหวะที่มันจะจวนตัวเกินไป จวนตัวคือแบบเฮ้ยเลือดกูเหลือ 5%แล้วเปิด ulti ปุ้มโดนก็ตีแปะตายก่อนตายก่อนคือจริงมันเป็นอมตะจริงแต่ก่อนเป็นอมตะ มันยังมีช่วงเวลาเล็กๆที่ยังโดนฆ่าได้นะครับเพราะงั้นก็ระวังตัวด้วยนะครับทุกคนนะพูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะ ประมาณนี้คือแบบมันไม่ค่อยมีใครตีเราลง แล้วถามว่าตัวเราตีใครลงไหมลงนะแต่ต้องใช้เวลา นะครับใช้เวลานิดนึงเป็นตัวละครที่แบบใช้เวลาหน่อยแหละนะครับเนี่ยตีเปาะตีเปาะตีเปาะคือถ้าเขายืนเล่นกับเราอ่ะเราก็สามารถที่จะทำ damage จ่าย damage แล้วก็ยืนสู้เขาได้นะแต่ถ้าเขาไม่สู้ก็ตัวใครตัวมันครับผม <laughs> วิ่งยาวๆฮะวิ่งยาวๆ ประมาณนี้สำหรับ Errol เห็นไหมมี damage นะครับแทงได้ทนได้นะครับ slow ได้ดูดเลือดได้ <laughs> เก่งผมว่าเป็นตัวที่เก่งเลยแหละนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เท่าอ้อยสักเท่าไหร่คือมันเก่งมันยืนค้ำได้นะครับแต่อ้อยมันแรงเกินอ้อยมันเวล2มันฆ่าได้ทุกตัว <laughs> อ้อยมันตบบุหายตบบับหายนะครับแต่อันนี้คือแบบมันยังต้องรอของต้องรอเลเวลต้องรออะไรบ้าง นะครับแต่โดยรวมก็เก่งครับผมเป็นฮีโร่ top tier สำหรับผมเหมือนกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ เนี่ย ค่อยๆเล่นนะมาตีเปาะแปะเปาะเปาะแปะเปาะแปะไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายต่อให้แข็งยังไงเก่งยังไงเนี่ยถ้ายืนอยู่คนเดียวโดนลุมก็ตายห่าอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ระวังด้วยนะครับ ต่อให้แข็งยังไงเนี่ยถ้าเราโดนแบบโดนลุมจริงๆครับยืนไม่ไหวนะยืนไม่ไหวจริงๆฮะ เช่นแบบเจอไฮยาเตะแม่งจู๊แบบเนี้ยใช้ skill 1 skill 2 ulti ไปหมดแล้วอ่ะแล้วโดนไฮยาเตะจู๊แบบปา shuriken toss ใส่ปา ulti ใส่อะไรเงี้ยก็ไม่ไหวนะ เนี่ยพยายามตีป้อมโปะแปะเปาะแปะเปาะแปะไปโอเค ฟาดไปฮะ ฟาดโดนฮีโร่มันก็ดูดเลือดแรงนะ stack เต็มฟาดโดนฮีโร่เนี่ยโหดูดยับยับเลยฮะ จริงๆอันนี้ผมว่าผมลั่น ulti ไวไปนะ ไม่น่าจะลั่น ulti ฮะน่าจะเก็บไว้หนี ulti ตีไปตีเปาะตีเปาะตีเปาะนะฮะ เห็นปะตัวมันแบบตัวมันตายยากอะแต่สุดท้ายมันก็ตายได้อยู่ดีนะครับต่อให้ตายยากแค่ไหนก็ตายอยู่ดีเพราะงั้นเล่นระวังด้วยนะครับไม่ต้องเปรี้ยวตีนมากอะไรจริงๆเลือดน้อยก็ warp กลับบ้านหรือว่ากลับไปฟาร์ม creep ป่าอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบเหมือนผมก็ได้นะ <laughs> ยืนตั้งแต่เมื่อวานโตโร่แม่งโคตรแข็งอะ ประมาณนี้เลยครับการเล่น Errol สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับหรือว่าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรก็คอมเมนต์ขอคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับเนี่ย ulti ไปวืบ ตูมผมเป็นตัวละครที่แบบ แข็งแกร่งอันเนี้ยแม่งเสียดายคือมวยมันแบบไม่รู้มันโชคดีหรือว่ามันช่ำแต่ผมจะสับแล้วมันแบบกระโดดไปอยู่ข้างหลังผมคือถ้าสับโดนก็ตายไปแล้วนะจังหวะเมื่อกี้แต่ว่าแบบเขาแบบงัดมาพอดีโอดินฟิตจุงเบยมาพอดีตายเลยผม แตกเฉยประมาณนี้การเล่น Errol ก็พยายามยืนรับตีนยืนแท้งยืนอะไรให้เพื่อนไปแหละนะครับตัวละครมันสบายอยู่แล้วนะครับกับการรับทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะใครอยากเล่นลองไปเล่นเลยนะผมแนะนำนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เออโรเวเลสนะครับเออโรเวเลสอ้อยตัว3ตัวเนี้ยผมมองว่าตายยากมี damage นะครับลองเล่นดูก็เพิ่งทำคลิปเวเลสไปใช่ไหมอันนี้ต่อมาเออโรเลยนะครับคลิปหน้าจริงๆผมอยากจะทำตู้เลนเหมือนกันนะถ้าคนอยากดูตู้เลนเยอะๆก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับขอบคุณมากครับผม อาจจะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าลงคลิปอะไรดีวันนี้นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยจริงๆไม่ต้องฟาร์มแล้วก็ได้รวมแล้วก็จบไปเลยก็ได้นะครับเก็บ dark ขึ้นบ้านจบนะครับอันนี้ก็ rank กี่ดาวประมาณ80กว่าดาวเนาะผมจำดาวไม่ได้เหมือนกันคลิปดอง <laughs> คลิปดองประมาณ80กว่าดาวนะครับก็ถ้าถามว่ามันเล่น80กว่าดาวเป็นไงก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับมันก็เล่นง่ายอยู่นะครับยืนได้อยู่ผมว่าขึ้น100ดาวแบบชิวๆเลยมั้งถ้าเออโรเนี่ยถ้าสแปมเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนสแปมฮีโร่ไง <laughs> เราแบบเล่นตัวนึงอะเล่นได้คลิปเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าสแปมตัวเดียวผมแนะนำว่าเออโรอ้อยนะครับแต่อ้อยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแต่เป็นเออโรอ้อยเวเลสเอรันดอร์อะไรเงี้ยนะครับตัวพวกนี้เล่นใน rank สูงๆได้ไม่ยากเลยนะครับถ้าเจอทีมเข้าใจทีมเป็นงานหน่อยนะครับเล่นสบายตายยากด้วยยกเว้นเอรันดอร์ที่ผมพูดมานะครับพวกนั้นตายยากหมดเลยยกเว้นเอรันดอร์นะครับอาจจะใช้ฝีมือในการเล่นนิดนึงเอรันดอร์เพราะตัวมันแบบตัวมันบางนะครับก็ลองดูสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไงวันนี้คงต้องขอตัวลา stream ไปก่อนนะครับลงคลิปไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ